สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยและประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยนายเศรษฐาทวีสินเปิดเผยถึงกรณีการเสนอเปลี่ยนวันชาติจากวันที่ 5 ธันวาคมเป็นวันที่ 24 มิถุนายนว่าวันชาติเป็นวันเดิมดีอยู่แล้วเราปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเราจะมามองปัญหาการเปลี่ยนวันชาติทำไมไม่ได้ช่วยให้ชีวิตของประชาชนดีขึ้นเลยประชาชนเลือกเรามาไม่ได้เลือกมาเพื่อทำให้เราในสิ่งที่ก่อให้เกิดความขัดแย้งเรามีจิตใจเป็นประชาธิปไตยยึดโยงประชาชนเอาเวลาไปทำงานเพื่อปากท้องประชาชนดีกว่าจะได้อยู่เย็นเป็นสุขก่อนหน้านี้นายเศรษฐาทวีสินบอกว่าตนมาอัปเดตความคืบหน้าเรื่องการรีแบรนด์พรรคที่จะต้องมาอัปเดตกับนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วสสจังหวัดน่านและหัวหน้าพรรคและนายประเสริฐจันทรรวงทองสสนครราชสีมา และเลขาธิการพรรคอาทิตย์ละ1ครั้ง ส่วนในวันที่ 27 มิถุนายนที่มีการประชุมกรรมการบริหารพรรคและประชุมสสพรรคนายเศรษฐาบอกว่าตนไม่ได้มีความเกี่ยวข้องและอยากให้คำนึงถึงเรื่องปากท้องของประชาชนมากกว่า เพราะขณะนี้ค่อนข้างหนักหนาสาหัสทั้งค่าครองชีพสูงรายได้ลดรวมถึงปัญหาภัยแล้งที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญกว่า ส่วนการเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรหรือการจับมือฝ่ายประชาธิปไตยเดินไปข้างหน้านั้นนายเศรษฐาบอกว่ามั่นใจว่าทุกคนรู้ว่าควรทำในสิ่งที่ถูกต้องโดยเฉพาะพรรคที่เป็นสถาบันทางการเมืองขนาดใหญ่ที่รู้ว่าจะต้องทำอะไรและต้องยึดโยงกับประชาชนเป็นหลักเพราะประชาชนกำลังเดือดร้อน การแข่งขันขณะนี้จบไปแล้วไม่มีความเชื่อและไม่เห็นด้วยในเรื่องการซื้อสสซื้องูเห่า ซึ่งสสถือเป็นตำแหน่งที่มีเกียรติต้องยึดโยงกับประชาชนเวลาลงสมัครในสนามสีเสื้อใครเขาเลือกเรามาในสีเสื้อนั้นเราก็น่าที่จะต้องให้เกียรติประชาชน วันนี้ต้องทำงานรับใช้ประชาชนก่อน ส่วนการทวิตข้อความผ่าน Twitter หลังนายรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อและโฆษกพรรคก้าวไกลเสนอให้วันที่ 24 มิถุนายนเป็นวันชาติเป็นความหมายของวันรัฐประหารใช่หรือไม่นายเศรษฐาบอกว่าการไม่เอารัฐประหารและไม่เอาเผด็จการมีความสำคัญมากกว่าส่วนจะเป็นวันหยุดหรือไม่ถือเป็นเรื่องรอง ขณะนี้ประเทศไทยพัฒนาเยอะแล้วไม่อยากให้ถอยกลับหลังไป8 ปีที่ผ่านมาสาหัสพอสมควรแล้ว
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ